ครับ ทุกท่านพร้อมไหมครับ ครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับตามที่ทุกท่านน่าจะทราบหน้าข่าวนะครับอยู่แล้วที่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ44สสนะครับตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก้าวไกลหลายๆท่านได้รับหนังสือนะครับจากปปช.นะครับในการรับทราบข้อกล่าวหาที่กล่าวหาว่าพวกเราผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับสืบเนื่องมาจากการยื่นร่างแก้ไขนะครับกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นะครับก็วันนี้จึงเป็นที่มาของการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับก่อนอื่นผมขอยืนยันนะครับว่าการทำหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับในการยื่นร่างแก้ไขกฎหมายนั้นเป็นหน้าที่ของสสที่ใช้อำนาจตามกระบวนการนิติบัญญัตินะพวกเรายืนยันว่าการกระทำของพวกเรานะครับไม่ควรที่จะต้องผิดกฎหมายข้อหนึ่งข้อใดเลยนะครับไม่ควรที่จะต้องถูกร้องนะครับในเรื่องของการผิดจริยธรรมร้ายแรง นะครับก็เป็นข้อยืนยันที่พวกเราก็คงจะเดินหน้าต่อนะครับสำหรับกระบวนการนะครับในการทำงานต่อจากนี้นะครับเบื้องต้นหลังจากมีหนังสือในการ ชี้แจงให้พวกเราเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลาประมาณ15วัน นะครับซึ่งพวกเราจะขอใช้สิทธิ์ในการขยายกรอบเวลานะครับเนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงเตรียมการของการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา151นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะก็จะขอใช้การขยายนะครับกรอบระยะเวลาตรงนี้ไปก่อน ซึ่งอย่างไรก็ตามก็จะมีเพื่อนสสของพวกเราบางส่วนนะครับที่จะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาของปปช.ก่อนเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยๆก็เพื่อให้พวกเราสามารถที่จะรับทราบนะครับในรายละเอียดของข้อกล่าวหาของปปช.รวมถึงพยานหลักฐานที่ทางปปช.ได้รวบรวมเข้ามาได้ นะครับประการที่2นะครับพวกเราก็ไม่มี ความเสียสมาธิใดๆนะครับก็ยังยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้ส่งผลต่อพวกเราใดๆทั้งสิ้นเรายังคงที่จะยืนยันเดินหน้าทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อไป นะครับงานในสภานอกเหนือจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วยังมีชุดกฎหมายต่างๆที่พวกเราเตรียมยื่นในการนำเสนอในปีนี้นะครับที่ได้แถลงไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพรบแข่งขันทางการค้าพรบการศึกษาต่างๆรวมถึงกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ รวมถึงในเรื่องของงานท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นอบจ.ลำพูนนะครับที่ตอนนี้เราก็เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่และก็มีสนามเทศบาลนะครับที่จะมีการเลือกตั้งในช่วงพฤษภาคมกลางปีนี้ นะครับสุดท้ายยังมีอีกหลายๆประเด็นนะครับที่พวกเราเดินหน้าแก้ไขอยู่ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปัญหาไฟป่า นะครับหลากหลายปัญหาต่างๆเหล่านี้ยังจำเป็นที่จะต้องอาศัยกลไกของสภาในการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับดังนั้นสำหรับการแถลงข่าวเกี่ยวข้องกับ การดำเนินการนะครับของพรรคประชาชนที่เกี่ยวข้องกับ 44 สส คดีที่ปปช.ได้ส่งเรื่องมาถึงพวกเราแล้วนั้นก็ มีสาระสำคัญที่วันนี้อยากจะแถลงข่าวบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้นะว่าพวกเรายืนยันว่าพวกเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับแล้วก็ไม่หวั่นไหวนะครับไม่กระทบต่อสมาธิในการทำงานนะก็อยากจะขอเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ ครับเบื้องต้นเนี่ยเราทราบมาว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีชุดนะครับต้องเป็นคดีที่ดูตามการกระทำความผิดนะครับตามที่เขากล่าวหาเรานะครับเป็นรายบุคคลนะเพราะนั้นเนี่ยในตัวคดีดังกล่าวเราก็เตรียมทีมกฎหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะ แก้ข้อกล่าวหาใดๆก็ตามที่ดูเป็นรายบุคคลนะไม่ยอมที่จะให้ปปชเนี่ยมัดมือนะครับมัดรวมจะทำเป็นคดีชุดเพื่อที่จะเร่งรัดกระบวนการเราอยากให้ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับกับการดำเนินคดีในปปชหากเราย้อนกลับไปดูเนี่ยหลายๆกรณีที่ผ่านมาเนี่ย ฟ้องร้องเป็นรายบุคคลเนี่ยใช้เวลาไต่สวนเนี่ยเป็นปีๆก่อนที่ปปชจะยื่นไปที่ศาลฎีกานะครับเราก็ไม่อยากจะให้ปปชมีหลายมาตรฐาน นะครับไม่อยากจะให้คดีนี้ถูกเร่งรัดจนเป็นที่น่าสงสัยนะเพราะนั้นเนี่ยแนวทางในการต่อสู้ก็อยากจะให้ปปชเนี่ยรักษามาตรฐานนะครับในการที่ดำเนินคดีด้วยความยุติธรรมนะครับแบบเดียวกันกับที่คนอื่นๆเคยถูกดำเนินคดีนะครับส่วนเราเองก็เตรียมในเรื่องของทีมกฎหมายในการแก้ข้อกล่าวหาเป็นรายบุคคลไว้แล้วครับ ครับมีการแบ่งไว้แล้วแต่ว่ารายละเอียดว่าใครจะเข้าไปบ้างผมขออนุญาตยังไม่เปิดเผยนะเพราะว่าอาจจะกระทบต่อการเตรียมการต่อรูปกฎหมายต่อทีมกฎหมายของเราที่เตรียมกระบวนการในส่วนนี้ไว้ครับ ก็ชุดใหญ่ครับต้องบอกว่าเป็นจำนวนหลายสิบคนอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดว่าเป็นใครบ้างก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยเช่นเดียวกันครับ
แขกที่เตรียมจะรองรับหลังจาก เกิดไปที่ ที่อย่างเช่น
ครับสิ่งที่พวกเราทำได้ตอนนี้ก็คือการเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่นะครับและผมก็เชื่อมั่นว่าเพื่อนๆนะครับสมาชิกรวมถึงเพื่อนๆสสคนอื่นๆที่อยู่ในพรรคประชาชนปัจจุบันสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ทั้งในและนอกสภานะครับดังนั้นตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำอยู่ก็คือการที่ไม่เสียสมาธินะครับต่อการฟ้องร้องคดีทางการเมืองในลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ เดินหน้าทำงานต่อสุดท้ายเนี่ยเสียงของประชาชนก็จะเป็นคนที่สนับสนุนหรือตัดสินเราต่อไปครับ
เห็นว่ามีอุปสรรคด้วยในการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้เราอาจจะต้องถอดชื่อออกจากการอภิปรายของสภาส่วนหนึ่งตอนนี้มี
ไม่น่าส่งผลกระทบใดๆนะครับต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ายังไงเราจะขอใช้สิทธิ์ในการขยายกรอบเวลาในการเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรามีภารกิจสำคัญนะที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ
นี้ถ้ามีการปฏิบัติหน้าที่อาจจะหลังอภิปรายรับข้อไปแล้วเนี่ยครับ จะกระทบกับการทำงานภาพรวม
ครับ เรื่องตรงนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวเป็นเรื่องในอนาคตที่เราต้องดูก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเคสกรณีแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าไม่กระทบต่อการทำงานใดๆนะยังไงก็ตามเนี่ยความเป็นผู้แทนราษฎรไม่ได้มีแค่งานในสภาอย่างเดียวนะครับเรายังสามารถเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชนตรงตำแหน่งแห่งที่ไหนก็ได้แต่ตอนนี้ถ้าจะตอบล่วงหน้าเนี่ยผมก็คิดว่ายังเร็วไปเพราะว่าเรายังไม่ได้รับทราบรายละเอียดของข้อกล่าวหาของปปช.รวมถึงพยานหลักฐานที่เขามีในการกล่าวหาเราครับก็ขอดูรายละเอียดตรงนั้นก่อนครับ
จาก แจ้งข้อกล่าวหาในช่วงนี้ครับมองว่าเป็นอะไรครับเรื่องการเมืองยังไงบ้าง
ครับเรื่องประเด็นทางการเมืองนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มีการ ตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะครับว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกันไหมกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวประธานเองนะครับเกี่ยวข้องไหมที่มีการยื่นหนังสือเร็วนี้นะครับส่วนนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่แต่ละคนสามารถประเมินได้แต่ว่าเราเองผมเองก็ไม่อยากให้ข่าวไปในเรื่องของการคาดเดานะครับขอดูข้อเท็จจริงก่อนนะว่าเป็นอย่างไรครับ
ในพูดเรื่องประธานแล้วอาจจะมีเรื่องที่สังคมตั้งคำถามกันของประธานปปชกับประธานรัฐสภาครับเห็นว่าฝ่ายค้านกำลังตรวจสอบเรื่องนี้กันอยู่ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าในฐานะสสฝ่ายค้านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยต่อกรณีนี้ได้นะครับซึ่งวาระที่ประชุมสสวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังแถลงข่าวเสร็จเนี่ยขึ้นไปประชุมสสร่วมกันก็จะมีวาระในการหารือเรื่องนี้อยู่นะผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆสมาชิกของพรรคประชาชนทุกคนนะครับก็จะ เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับในหลักการเดียวกันว่าเราไม่สามารถนิ่งเฉยในส่วนนี้ได้ส่วนจะ ดำเนินการอย่างไรตามข้อกฎหมายที่มีอยู่ซึ่งมีอยู่หลายๆช่องทางนะครับก็เดี๋ยวรอหารือในที่ประชุมสสเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการแถลงข่าวในประเด็นนี้ต่อครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีเรื่องของการทุจริตมีความผิดอะไร
ครับก็ตามคลิปที่ออกมานะครับแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าสิ่งที่เห็นชัดอยู่นะก็คือตัวประธานปปชเองนะครับที่พูดง่ายๆก็คือรู้ว่ามีการยึดเข้าชื่อนะครับเพื่อร้องเรียนต่อตัวเขาเนี่ยการที่เข้าไปพบนะครับประธานรัฐสภาซึ่งเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการในการร้องเรียนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนพูดง่ายคือเข้าไปวิ่งเข้าไปขอความเห็นเพื่อขอเป่าคดีหรือเปล่านะครับซึ่งลักษณะแบบนี้จริงๆก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยข้อสรุปอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าพวกเราในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็คงจะไม่นิ่งเฉยนะครับต่อกรณีดังกล่าวครับ ครับถ้าหมดคำถามแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับครับขอบคุณครับ
มีคนประชาชนไปเป็นพยาน
ครับเรื่องรายชื่อนะครับพวกเราก็มีข้อมูลอยู่แต่ว่าผมก็ขอไม่เปิดเผยรายชื่อนะครับส่วนว่าเขาจะไปดำเนินการอย่างไรก็เป็นเอกสิทธิ์ที่เขาจะไปให้ปากคำ ไปปฏิบัติตัวเป็นพยานให้กับปปช.ก็เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนครับ
อันนี้เป็นคนในพรรคหรือว่าเป็น
ครับก็ยังไม่ขอให้รายละเอียดดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวยังไงขอดูรับทราบข้อกล่าวหาจากปปช.ก่อนนะครับเราเองก็จะได้รู้ถึง หลักฐานต่างๆพยานต่างๆที่พวกเขามีนะครับ
สี่คนนั้นจะไม่ได้ลอยแพ
ผมไม่คิดว่าเกี่ยวข้องกับลอยแพหรือไม่ลอยแพนะครับอย่างที่บอกว่าเอกสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปให้ปากคำหรือว่าจะกล่าวหาอะไรพวกเราก็อยู่ที่ตัวของพวกเขาเองนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าคดีนี้ก็เป็นหนึ่งในคดีที่เป็นคดีทางการเมืองนะครับสุดท้ายประชาชนที่กำลังเฝ้ามองอยู่ก็จะตัดสินได้เองนะครับว่าใครที่อยู่ข้างประชาชนมากที่สุดครับ คดีนี้ก็เป็นคดีที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่าเราดำเนินการโดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัตินะครับการฟ้องร้องพวกเราว่าการผิดจริยธรรมร้ายแรงทั้งที่พวกเราใช้อำนาจในการแก้ไขกฎหมายปกติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นปัญหาที่ใหญ่กว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวรัฐธรรมนูญนะครับถึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายอีกที่การประชุมสภาที่ผ่านมาก็สภาก็ต้องล่มนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่เดินหน้านะถ้าตราบใดที่เรายังไม่ปลดล็อกปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้องกลั่นแกล้งกันทางการเมืองเอากลไกจริยธรรมนะครับมาฟ้องร้องทำให้สสทำให้นักการเมืองต้องหลุดออกจากตำแหน่งก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ